พิพัฒน์ยืนยัน ลิซ่า BLACKPINK คอนเฟิร์มร่วมงานเค้าท์ดาวน์ปีใหม่ที่จังหวัดภูเก็ต วันที่ 24 ตุลาคม 64 นายพิพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเผยว่าศิลปินระดับโลก 2 คนได้แก่ ลิซ่า BLACKPINK ศิลปินเคป๊อปสาวชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก และนักร้องโอเปร่าชื่อดังของชาวอิตาเลียน คือ อันเดรอา โบเซลี คอนเฟิร์มมาร่วมงานเค้าท์ดาวน์ปีใหม่ 2565 ในไทยเบื้องต้นเอเจนซี่ฝั่งไทยที่ทำหน้าที่ประสานดึงตัวลิซ่า BLACKPINK ได้คอนเฟิร์มมาแล้วว่าลิซ่าสามารถเดินทางมาร่วมงานเค้าท์ดาวน์ได้ แต่ยังต้องรอการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้าถึงจะยืนยันได้แน่นอน 100% ว่าลิซ่า BLACKPINK สามารถเดินทางมาร่วมงานเค้าท์ดาวน์ที่จังหวัดภูเก็ตได้ โดยคอนเฟิร์มว่ามาได้แน่นอนทั้งคู่ 100% เพราะคุยกับเอเจนซี่และต้นสังกัดแล้ว แต่อยากให้รอสัปดาห์หน้า เพราะต้องคุยรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้งทั้งเรื่องเวลาการแสดง รูปแบบงาน สถานที่ โดยนายพิพัฒน์กล่าวว่าขั้นตอนต่อไปหลังเซ็นสัญญาจะทำแผนเสนอคณะรัฐมนตรี ขออนุมัติรูปแบบงานและงบประมาณ โดยเบื้องต้นงบประมาณที่เป็นค่าตัวทั้งคู่ประมาณ 100 ล้านบาท ส่วนงบประมาณที่ใช้จัดงานเบื้องต้นประมาณ 200 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับว่าจะมีเอกชนเป็นสปอนเซอร์ให้กี่ราย รวมไปถึงจำนวนงบประมาณสนับสนุน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ